สูตรการเพิ่มผลผลิตมันสำปะหลังโดย โฟร์ทรี ขั้นตอนการเตรียมท่อนพันธุ์มันสำปะหลังเพื่อนำไปปลูก โดยการเลือกท่อนพันธุ์ที่มีขนาดเหมาะกับการนำไปปลูก แล้วทำการแช่น้ำด้วยอัตราส่วนน้ำ หนึ่งร้อย ลิตรต่อบูสเตอร์ สิบ ซีซี ตามด้วย โฟร์ทรี ห้า ช้อนตวง เพื่อช่วยเพิ่มในการแตกหน่อของรากประมาณ ยี่สิบ นาทีก่อนนำไปปลูก ขั้นตอนการผสมผลิตภัณฑ์ โฟร์ทรี และการฉีดพ่น โดยผสมกับน้ำที่เตรียมไว้ในอัตราส่วนน้ำ ยี่สิบ ลิตร ต่อบูสเตอร์ ห้า ซีซี และตามด้วย โฟร์ทรี หนึ่ง ช้อนตวง ฉีดพ่นทุกๆ สิบห้า วันเป็นเวลา สาม ครั้งในอัตราส่วนที่เท่ากัน มันสำปะหลังอายุได้ สิบห้า วันจะทำการฉีดพ่นครั้งที่หนึ่ง ต่อไปมันสำปะหลังอายุได้ สามสิบ วันจะฉีดพ่นครั้งที่สอง จากนั้นมันสำปะหลังอายุได้ สี่สิบห้า วันจะฉีดพ่นครั้งที่สาม สูตรนี้จะทำให้มันสำปะหลังต้นโตเร็ว ใบสวย ผิวใบมัน ป้องกันจากโรคและแมลง สูตรนี้ใช้ได้จริง ช่วยลดการใช้ปุ๋ยเคมี ต้นทุนลดลง ผลผลิตมากขึ้น ใช้เลย โฟร์ทีน ใช้แล้วลดต้นทุน เพิ่มผลผลิตเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม